ช่วงนี้ที่บ้านแอนฝนตกทุกวันเลยค่ะทุกคน วันนี้แอนก็เลยว่าจะทำเมนูที่กินแล้วซดน้ำคล่องคอชื่นใจกันไปเลย เมนูวันนี้ก็คือต้มมะระผักกาดดองใส่หมูสามชั้นค่ะ ต้มมะระนี่ถือว่าเป็นเมนูประจำบ้านที่ทำกินบ่อยมากๆค่ะ แอนก็นำมะระมาคว้านไส้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นก็ไปแช่น้ำเกลือสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะจากนั้นก็มาหั่นผักกาดดองเลย ผักกาดดองวันนี้แอนจะไม่ล้างนะคะ เพราะว่าทุกครั้งเวลาล้างเอาไปแกงมันไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ ผักกาดดองนี่ต้องเลือกเจ้าประจำนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่เจ้าประจำบางครั้งก็จะมีกลิ่นค่ะ จากนั้นแอนก็มาหั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ช่วงนี้หมูสามชั้นโลละสองร้อยสามสิบบาทแล้วค่ะทุกคน แม่บ้านอย่างเราเวลาเจอราคาของแบบนี้ก็มีสะอึกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาตำสามเกลอค่ะ สามเกลอในที่นี้นั่นก็คือกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำ ก็มาทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่ซุปก้อนตามด้วยสามเกลอลงไป ปิดฝารอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ หมูสามชั้นให้เลือกที่แบบชั้นมันไม่หนาจนเกินไปนะคะ และแอนก็คอยช้อนมันออกด้วยค่ะ น้ำซุปจะได้ใสน่าทาน ตามด้วยมะระแล้วก็ผักกาดดองลงไปได้เลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้ได้รสชาติแบบที่ต้องการเลยค่ะ เพราะว่าน้ำจะออกเปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยถูกใจจริงๆ รอจนกว่ามะระจะสุกนะคะ มะระจะสุกเขาก็จะเปลี่ยนสีค่ะ ช่วงที่รอทุกอย่างสุกเองก็มาหั่นต้นหอมผักชี เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย เมนูวันนี้อร่อยอีกแล้วค่ะทุกคน มาค่ะมาค่ะมาอร่อยด้วยกัน